โอนไม่สำเร็จ อย่าหมดหวัง แนวทางการแก้ไขยังมีเวลา กรณีที่ หนึ่ง ผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จ ให้ผู้ลงทะเบียนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร พร้อมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย เพื่อดำเนินการผูกพร้อมเพย์ใหม่ เมื่อดำเนินการเสร็จ ให้ทดลองโอนเงินด้วยเลขประชาชน แล้วแคปหน้าจอ พิมพ์เป็นเอกสารที่แคปหน้าจอ รวบรวมส่งให้เทศบาลหรืออบต เพื่อรวบรวมส่งอำเภอและจังหวัดต่อไป กรณีที่ สอง มีข้อผิดพลาด เช่น ชื่อ สกุลผิด ตัวอักษรเช่นดอ เป็นตอ หรือนอ เป็นเนาะ เป็นต้น ให้ทางอำเภอรวบรวมรายชื่อ ส่งเทศบาลหรืออบตดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง กรณีที่ สาม ผู้ลงทะเบียนเสียชีวิต ให้แจ้งเปลี่ยนชื่อที่อปท โดยคนที่แจ้งเปลี่ยนต้องเป็นทายาทและไม่ได้ลงทะเบียนแล้วในรอบนี้ และหากผู้เสียชีวิตมีทายาทหลายคน ให้ดำเนินการสอบสวนทายาทบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร สู้ๆ และเป็นกำลังใจให้ทุกคน